เอ้ยเป็นไงน้องกระต่าย เอ้ยเป็ดเอาเด้ dropkick เท่านั้นที่ครองโลกว่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สวัสดีทุกคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตในการต่อดู YouTube นะครับผม beartoon Lengame วันนี้อยู่ในเกม Party Animal มีน้องมีกันมีกับก้นด้วยนะ เป็นเกม demo อีกแล้วนะครับ ก็เห็นมันน่ารักดีแล้วก็มันจะเป็นเกมแบบเขาเรียกอะไรไปเล่นกับเพื่อนเยอะๆเออ ตอนนี้เข้ามาปุ๊บมันก็จะให้เราเหมือนกับฝึกเล่นปะคือน่าจะอย่างนั้นนะอ๋อกด Q
Wonderful. Now,
อ๋อ
try to walk around a bit.
ปรับมุมกล้องปรับมุมกล้อง
Move on to the next room when you're ready.
แล้วก็เดิน โอเคแล้วก็เดิน <laughs> น่ารักอ่ะ เออ แจ่มว่ะ แล้วให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อให้ไปห้องต่อไป อารมณ์เดิน
See that wee thingy that just popped out?
เดินคล้ายๆ อะไรอะ Human Fat For อ่ะ
That is the stamina bar. You need stamina to run, attack,
เอ๊ะหรือ ว่า Human for Fat วะ <laughs> Human for Fat
climb, or carry things around.
เออ
Better keep good track of it at all times.
คือเขาบอกว่าต้อง
Okay, now, run across the room.
เราต้องการ
Go, go, go.
คือทุกอย่างเราจะไม่ว่าจะวิ่งจะปีนจะทำอะไรก็ตามเราต้องใช้ stamina นะครับ นี่ stamina อยู่ทางซ้ายนะ เห็นไหมหลอดเหลืองๆอ่ะ เออเนี่ย <laughs> วิ่งดูดิดูมันวิ่ง น่า รักอ่ะ
Check the gap. A little run-up lets you jump further.
เออ เอออ๋อ ให้กด shift ค้างแล้วก็กระโดด โอ้ย เอาวะ เอาเรื่องอ่ะ
You can grab everything in the game.
โอเค ให้จับ โดยการคลิกซ้ายนะ
Pick up the green cube thing.
ต้องกดแช่ นะ
Yes, yes, just like that. Now, put the cube thing onto the metal pressure sensor to unlock the door.
อืม
Chop, chop.
เอ้ยจะเอาอันเนี้ย มีอะไรไหมเออจะเอาอันเนี้ย เอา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 ไม่ได้เหรอ เอาวะ ขโมยมาแล้วเว้ย เดี๋ยวเราจะถือไปด้วย นี่ เอาวะ เรามาวางของเน่ว่าเราถืออาวุธไปด้วย
You can throw things far away as well. Now, pick up the green cube thing again.
ทำไมให้เราไปขว้างขว้างขว้างไปไหน กลับก่อน
Try throwing the cube across the gap.
ก็ค ลิกขวา อ่ะอ่ะยังไงวะ ก็กดคลิกขวาค้าง แล้วก็ปล่อย อ๋อ โอเค คือเราต้องกดคลิกซ้ายแช่อยู่แล้วเพื่อจับไว้แล้วก็กดคลิกขวาค้าง แล้วก็ปล่อยมันจะโยนครับ เดี๋ยวนะมุมมันไม่ได้อะเออโยน ไม่โยนหรอ อะไรวะ เป็นบั๊กอ่ะ เอาไม่ต้อง อะไรวะ ไม่งงอ่ะ อ่า มันต้องจากอีกฝั่งอย่างเดียวเลยเหรอ นี่ผมไม่ได้กดเมาส์แล้วนะหมายถึงว่าไม่ได้คลิกซ้ายแช่แล้วนะมันก็ยังไอ้นี่ให้อยู่จับให้อยู่ เออ ไม่ขึ้นน่ะ ทำไงวะ เออเออ เหยียบเองได้ไหม เหยียบเองก็ได้นะแต่ว่า เฮ้ยเราดันได้ไหม ถ้าผมจะปล่อยยังไงวะ เออ เวน ปล่อยไม่ได้ เอาแล้วไง เฮ้ยผมปล่อยปล่อยที่มือไม่ได้อ่ะยังไงวะ Reset position เหรอ โอเค ปล่อยมือจากไอ้นี้ไม่ได้ครับตะกี้ ไอ้ไอ้ลูกลูกกวาดอะ โยน แหมไม่โดนเลย ไปตั้งก่อนไปตั้งก่อนเดี๋ยวไปเอาลูกกวาดอีกทีหนึ่งครับ เอ้ย ทำไมต้องก้มหน้าหลุนๆด้วย <laughs> เอ้ย เปิดได้แล้วโอเคเดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปด้วย นั่น มา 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 ต้องจับพอดีเป๊ะป่ะ มันถึงจะจับแบบตะเกีย เออจริงด้วย เอ้ยจ้ะไม่ถึงลืมกดวิ่งเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องน่ารักอะแต่ว่า ไอ้ยะ ไอ้ไอ้ไอ้ขึ้นขึ้น ไอ้ขึ้นเอา เออ ไอ้เออมาว่ะ ต้องมา
See that uh, punching bag?
อ้าว
Time to learn a couple of moves.
มีอยู่แล้วว่า
Throw a couple of jabs for a start.
ต่อยต่อยต่อย น่ารักอะดูมันต่อยดิไอ้ไอ้
Quite a sizable head you've got there.
ไอ้ มี
Try some headbutts while you're here.
มี headbutt ด้วยว่ะกดเมาส์กลาง headbutt เอาว่ะ จะโดนไหมเนี่ย ไปไหนวะ เอ้ย
Sorry, forgot to mention, you can get knocked out by your own attacks from time to time.
ทำไง อะ
I won't forget again, I promise. Now, try a heavy punch.
อ๋อที่ขวา heavy punch เหรอใช่ไหมไม่ใช่ อ๋อต้องวิ่ง เอ้ยไม่ได้ ทำไงวะ โอ้ เอ้ยโอ้มันกะยากมากเลยครับ เอา ต้องวิ่งไปสูตรใช่ไหม แล้วยากกด ไอ้จะ <laughs> ว้าวต้องกะให้ดีอ่ะ เอาเอากดแล้วอ่ะ มันไม่ยอมติด กด ไอ้จบ อืม จังหวะมันไม่ได้ ทำไม กด อ่ะ ไอ้
Jump and kick.
โอ้
Drop kick.
What the hell มี drop kick ด้วยวะ กดไงอ่ะ อ่ะจะ อ๋อ กระโดด อือ
Is it just me, or is there a nice lollipop in the presentation box?
โอเค
Let's break it out.
เอาเอาเอามา
Hit the punching bag with the lollipop.
เอ้ยเอ้ย มัน แล้วผมจะทำยังไงอ่ะผมไม่สามารถ ต่อยได้แล้วอ่ะ อ๋อ
Truly spectacular.
อ๋อโอเคกด F อ๋อกด
Now, drop the lollipop and let's move on.
F ปล่อยอาวุธ ไอ้ไฟ ทำไม ไปด้วย ทำไมคราวนี้มันไม่ติดแล้ววะอาวุธ ไปเถอะ
You can climb walls too. Climb over this net to get to the next door.
ยังไงครับ ให้กด hold space ขณะที่จับ วัด ยังไงอะ hold space โอ้โหแล้วอะ ไป ขึ้นยากว่ะ เอาปะจะปะจะ กด space bar แค่ ขณะเกาะ แล้วเกาะยังไงวะ อ๋อ อ๋อกดคลิกซ้ายก่อน จะยากเกินนะบางที ไปข้างหน้าสิเฮ้ยเออ วู้ อ่านยังเนี่ ย
People will try to hit you left and right. Luckily, dodge roll can help you avoid them.
ให้กดเมาส์กลางขณะ ที่อ๋อ
Try to roll across this bridge.
วัดอ๋อโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว วัด วัดจะจะเอาไอ้จะ <laughs> ไม่ผ่านวะ ทำไมเรากระโดดไม่ง่ายกว่าวะ งงเกม ช่างเถอะ เอาให้ทำก็ทำ หมุนสิไอ้น้อง ทำไมน้องไม่หมุนนะ เอ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย แต่ไป ไม่เห็นมันจะหมุนให้เลยอ่ะ เอาใหม่ดิ อะไรวะเนี่ย เอาวะเอาวะต้องผ่านสักวันแหละเชื่ออย่างนั้น
Look how far you've come. I'm proud. I truly am. Now, I want you to go down there and beat the crocodile.
ถอย
Get him off the stage and we will call it a day.
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย โคตรลาย เด้งเด้งเชือกโคตรลายเด้งเชือกไม่ได้ กระโดดนบคิกนี่ จะสู้มันหันไม่โดนสักทีเว้ย วิ่ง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 ต่อยเอ้ย เอ้ยว้าว
K O.
เอ้ยโคตรลายไปดิ
That was not too bad at all, was it?
ไอ้
You can go to the next room
รู้จัก พี่ซะแล้ว
whenever you're ready.
โอ้โหสิบเอ็ดนาทีอ่ะกว่าจะ เคลียร์
Oh, and what should we call you, by the way?
แน่นอนครับตั้งชื่อแบตูนอยู่แล้วครับผม
Fantastic.
local นี่น่าจะสร้างกันเองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่ะ ลองหามา สีเขียวนี่น่าจะปิงนะครับ อ้าวทำไมเข้าไม่ได้วะ ได้หมดอ่ะไอ้สัส คือ โคตรไม่น่าเล่นด้วยเลยครับ โอ้แล้วผมจะเข้าเล่นยังไงวะเนี่ย ห้องมันเต็มหมดเลย เข้าได้เถอะ อะไรอ่ะ อ้าว โอ้เข้าไม่ได้แล้วมันก็หลอกให้เราเข้าไป เข้าไป ได้ไหม ได้ไหมอ่ะ ยังไงยังไง ดิจิบัน เอาว่ะ <laughs> ทำไมมันดู ตลกจัง เฮ้ยกระต่ายน้องกระต่ายแรดว่ะ <laughs> เฮ้ยอันนี้ได้ว่ะ เป็ดว่ะ เฮ้ย ต้องเป็นแรดเด็ <laughs> เฮ้ยน้องเรียกน้องได้เยอะมากเลยแล้วให้เราทำอะไรอ่ะ ดูเหรอ แล้วให้เราดูทำไมวะ เอ๊ะงง คือยังไม่จบรอบเนี่ยเหรอ <laughs> ดูมันดู ดูมันนัวสิครับท่านผู้ชม รอบที่สี่เราได้เริ่มมา ไอ้ไอ้อย่ามา อย่า จะเอาเราจะเอาไม้จะเอาไม้จะเอาไม้ จิบไม้ไงวะโอ้โห ไม่ โอ้ my god โดนดอกพิษกระจุยเลยโอ้ โอ้โห อะไรครับเนี่ยโอ้โหเซ็งเลยครับเอาครับ จระเข้ไล่ตบกับเป็ดขาวอยู่เอาวะเป็ดขาวนี้เอาโดนเตี้ยวไปช็อตครับไดโนเสาร์เอาโดนเอาเอาช็อตเอา เอาวะโดนช็อตเลยกันโอ้ยโอ้ยมีแหลกมีแหลกนิดหน่อยเอาเอาไปโอ้โหโอ้โหโหแมวได้เปรียบอยู่ครับแมวแมวยิงปืนปืนไฟฟ้าช็อตรัวๆเลยครับผมเอาวะมามา ยิงมั่วซั่วไปหมดเลย โอ้ทุกคนหนีหนีปืนกันหมดเลยอ่ะ เฮ้ย แมวขาวแม่งถือปืนอยู่คนเดียวโกเอาว่ะ ไดโนเสาร์มาอ่ะได้คอนโบอ่ะเอาว่ะเราโดนเอาละเอาละเป็นการไล่ยิงเอาเอาโดนแมวดำโดนช็อตเอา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 ยิง <laughs> เอาช็อตตามกันอีกอ่ะเอาว่ะว่าว่ายิงโอ้ยโดนแมวโดนยิงแมวโดนยิงว่ะ ตอนนี้ไดโนเสาร์ได้เปรียบได้อยู่ได้อยู่เอายิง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 เอ้ยเอาไงเอาไง เอายังไงต่อเอาเอาเอานัวพยายามจับไดโนเสาร์กันครับเพื่อไม่ให้ไดโนเสาร์ยิงเอาไดโนเสาร์โดนแมวยิงปืนช็อตใส่เอาไดโนเสาร์ร่วงเรียบร้อยเอายังว่ะยังรอดอยู่เอายังช็อตเอาเอาไปเรียบร้อยแล้วครับผมเอ้ยยังยังรอดอยู่ไดโนเสาร์ยังรอดเอาแมวเป็ด เป็ดเป็ดกับอะไรวะเนี่ยแรคคูนป่ะโดนไปหมาอ๋อหมา เวทกลับเอาเอาทางซ้ายล่างก็นัวกันอยู่เอาทางขวาบนก็ไปดูดกันเอาเข้าไปโดนไปดูดกันอีกเอา <laughs> อะไรกันครับเนี่ย <laughs> เอาวะ ก็หาเอาดิไปดูดเอาจุก <laughs> ช็อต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 กันนัวมั่วซั่วไปหมดเลยตอนนี้ <laughs> เอาว่าหมาได้เปรียบหมาหมาดึง ถือไม้ไม้ตียุงมาเอา โดนเจ้าไดโนเสาร์ตีกระจุยไปเอาล้มไปแล้ว ตอนนี้เหลือใครบ้างเหลือสี่ตัวนะตอนนี้ ไดโนเสาร์แมวดำแมวไม่ใช่แมวดำแมวขาวขาวดำอ่ะเป็ดดำแล้วก็หมานะครับเอาเอา ตอนนี้โอเคยังเหลืออยู่สี่เหมือนเดิมเอาอ่ะนัวเอาหลุดไปอีกหนึ่ง เอาเป็ดเอาอ่ะยังเหลือสามเหลือสามเป็ดดำออกจากเวทีไปเอาแมวเอ้ยเอ้ยแก๊สพิษกำลังจะ ฆ่าทุกคนแล้ว เอาอ่ะ ศึกดวลหมาแมวหมาชนะครับผมโอ้โห เอาว่ะมากันต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องเอาปืนเก็บปืนไงวะเก็บปืนไง เก็บปืนไงเฮ้ยลุกขึ้นสิเฮ้ย อะไรครับเนี่ยยังไม่ทันเล่นเลย อ้าว เอาอะไรวะ เก็บเก็บของไงอ้าวเก็บไม่ได้ อือ drop kick อย่างเดียวอ่ะกระโดด drop kick น่าจะเป็นท่าที่ work สุด มาดิ ขอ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 ต่อยเอาว้าว ไม่ได้ก็ขอไม้หน่อย เอามา มา ไอ้น้อง พี่ได้แล้วพี่ได้แล้วอ้าว อ้าวโดนต่อยอีกโอ้อะไรครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยมันมีคนยิงปืนอ้าเอาผมโดนน็อกอีกแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งล้มดิ ขึ้นมาน้อง อี dropkick ใส่ แหลกอ่ะอื้อ ไม่รู้แหลกหรือมัน frame rate ตกผมไม่แน่ใจอื้อเอาว่ะ เอ้ยว้าว เอ้ยเป็นไงน้องกระต่ายเอ้ยเป็ดเอาเด้ dropkick เท่านั้นที่ครองโลกว่ะ เจอแรดกังฟูเป็นไงล่ะเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าจับ เออ อ้าวปั๊บ อ้า อ้าฮ่าฮ่าฮ่าหล่นไปเอง ไอ้บ้าเอ้ย โอ้เหลือแค่เป็ดกับแมวอ่ะ รอบนี้เหลือเป็ดกับแมวพวกนี้มันเก่งจังเลย เอาโอ้มีมีอาร์มบาร์ว่ะเอาว่ะ อื้อเป็ดสวน <laughs> น็อกเลยแมว <laughs> เอาละแมวโดนจับเอาเอาเป็ดเป็ดอย่าพลาดเองนะเป็ด ยังไงเอาเอาโดนต่อยสวนกันเอานัวกันเอานัวซ้ายขวาซ้ายขวากันไปเออเออเอาเอาดิ เอาว่ะแมวได้เปรียบเอาแมวจับเป็ดเอาเจ้าโอ้ยเป็ดดิ้นได้ว่ะโอ้ยมีดิ้นด้วยเว้ย เอาว่ะเป็ดได้อาวุธแล้วว่ะเป็ดเป็ดได้กระบองคู่อ้าวหลุดทันทียังไม่ทันไอ้แมวแมวจับเป็ดเป็ดล่วงไปแล้วครับผม โอ้โห มันต้องได้สามมงกุฎก่อนนะ แล้วเมื่อไหร่จะจบว่าเกม <laughs> โคตรนาน อย่าจับผม เออเฮ้ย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  จับจับไม้กระบองจับจับสิ จับจับโอ้ย จับแล้วไปจับมือเขาทำไมเราเออ ไม่เอา เฮ้ย เอ้ย มันคือวิถีลูกผู้ชาย กระโดดตี ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บ นอนนิ่งๆก่อนไหม เราเนียน เป็ดอย่ามาห้าว เอ้ย เอ้ย dropkick dropkick อย่างเดียวอะวันๆอะ <laughs> dropkick ไปทางไหนวะ ไอ้ ควายจับไป dropkick ไปดิ dropkick ว้าว อย่าอย่ามาใช้อาวุธ อ้าวเออ ต่อยมากมา เอ้ย อ้อยเบา โดนต่อยเบาเอ้ยอย่าจับผมโอ้โห มันดิ้นยังไงอะ อะไรวันนี้ โอ้ จบเลยอะโอ้ดูแมวไม่ใช่ดูดิดูหมาแม่งโกงอะแม่งหนีไปอยู่ข้างบนอะดูดิ เพื่อนเขานัวกันหมาแม่งหนีไปอยู่ข้างบนครับผม โกงอะดูดูเป็ดเป็ดดึงดึงดึงเป็ดเป็ดดึงเอาว่ะเป็ดดึงอยู่เป็ดไม่ยอมให้ไดโนเสาร์ไปอ้าวใครล่วงไปเองวะน่ะเป็ด <laughs> อาสตาเดียวกับผมเลยว่ะ <coughs> ขอเอาไปครับ โอ้เจ็บคอแล้วเนี่ย เอาเอาสวยเลยไดโนเสาร์โดนเป็ดดึงอยู่นั่นแหละเป็ดบอกต้องมาเอาแมว เอาแมวโอ้แมวมันแสบมากเลยแมวตะกี้ก็จัดการผมไป เอาไดโนเสาร์เกมพลิกว่ะ มีไฟช็อตว่ะไดโนเสาร์เกมพลิกแล้วว่ะเอาจบแล้วพวกเอง เอาละช็อตช็อตกันแงกแงกแงกเอาเอาเอาแล้วไงเอา เป็ดขวาเอาจะมาช็อตเองอีกเอาไดโนเสาร์ช็อตตัวเองอีกเวรกรรมวิ่งไปโดนดอกตัวเองอันจะมันจะ <laughs> ใครชนะวะเนี่ย เอาไอ้ไดโนเสาร์เอาหมายังอยู่ว่ะ เอ้ยเอาดิ มันไม่มีเลือดให้ดูด้วยนะ อ้าว ไดโนเสาร์กลับมาชนะเฉยเลย เอาเว้ยเอาใหม่ ต้องจัดให้ได้ โอ้ปืนช็อตแม่งอยู่ริมอ่ะ เฮ้ย ไอ้อะไรครับเนี่ยโอ้โห อุตส่าห์ได้ปืนช็อตแล้วว่าเฮ้ยยังไม่ได้เล่นเลยตัว <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โห อุตส่าห์ได้ปืนช็อตไอ้แมวไอ้แมวเวนอื้อหือตึง โอ้โหมันว่ะก็โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยลองด่านอื่นดูนะก็โอเคครับเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กับคลิปผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมเจอกัน